ล่าสุดคุณเต้พระรามเจ็ดออกมาแฉนะครับว่ามีขบวนการจะเก็บคุณกันจอมพลังแล้วก็มีการจ่ายเงินค่ามัดจำรับงานเป็นที่เรียบร้อยกว่า ห้าแสน บาทนะครับเรื่องนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงประการใดคุณเต้ก็เลยเรียกร้องนะครับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผบ.ตร.เนี่ยรีบไปตรวจสอบอย่างเร่งด่วนเลยนะครับว่าจะมีการเก็บคุณกันจอมพลังเนี่ยจริงหรือไม่จริงประการใดวันนี้นักข่าวก็เลยไปถามเลยครับไปถามกับเจ้าตัวก็คือคุณกันจอมพลังแล้วคุณกันจอมพลังสวนกลับคุณเต้ออกมาแบบไหนรู้ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูนะ ลองฟังดูนะ
ที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็เคสนี้ผมดูแลแล้วล่ะนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะแล้วก็อยากให้คุณเต้เอาเวลากลับไปดูแถวพระรามเจ็ดน่าจะดีกว่านะครับนะผมว่า นะครับไปไปเล่นแถวพระรามเจ็ดดีกว่านะครับนะครับ
คุณผู้ชมครับคุณการบอกว่าเอ่อขอบคุณนะที่เป็นห่วงที่ออกมาโพสต์ข้อมูลอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับแต่บอกว่าให้ไปเล่นแถวพระรามเจ็ดโอ้โหคุณกันจอมพลังก็ตอบกลับแบบนี้นะฮะส่วนเรื่องว่าจะมีการลงขันเก็บคุณกันจอมพลังด้วยจำนวนเงินหลักล้านวางมัดจำแล้วห้าแสนเนี่ยนะครับมันจะมีจริงหรือไม่จริงประการใดเนี่ยหลังจากนี้ต้องจับตามองต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ